สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเดินดูต้นไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใกล้เทศกาลวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คงจะเดินทางกลับต่างจังหวัดกันนะคะ ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยนะคะ ใครที่ รักต้นไม้ก็อยู่กับต้นไม้ไปก่อนนะคะ เหมือนป้าเนี่ยก็เดินดูต้นไม้ไปเรื่อยๆ พอจะมีกระถางไหนที่จะเปลี่ยนกระถางได้ก็จะเลือกเอามาเปลี่ยนในช่วงที่เราไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะ ก็มีหลายๆอย่างที่ปลูกไว้อะค่ะ เริ่มเยอะขึ้น ก็ดูไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นขุนศรีโคจคง อันนี้ก็สวยงามตลอดค่ะ ก็คือจะใส่กระบะน้ำไว้เลยค่ะ ช่วงนี้อีเหนาก็สวยงามอยู่นะคะ ช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยต้นไม้หรือว่าบอนเนี่ยก็จะโทรมๆลงบ้างนะคะ ที่ไม่ค่อยได้โพสต์ลงเท่าไหร่เพราะว่าบอนผัดใบไปเยอะอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ต้นอะไรไปเปลี่ยนกระถางกัน ที่ดูดูไว้ก็คงจะมีเนี่ยต้นนี้ค่ะ แก้วสารพัดนึกเลยนะคะ ที่ว่า ดูกระถางเขาเนี่ยมันเหมือนดินนานๆแล้วตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาแล้วเปลี่ยนให้เขาใหญ่ขึ้นมาได้หกนิ้ว แล้วก็มีรากโผล่แล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนกระถางกันเลย เราจะมาดูด้วยว่ามีไข่หรือเปล่านะคะ นี่ได้มาเราก็เอา เอามา อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ เพราะว่าใบเขาจะเล็กๆ ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีไข่ไหม เพราะว่าเขาบอกตอนซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวเมียเนี่ยจะไม่มีไข่ต้องใช้แยกหน่อเอาปลูก ส่วนถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยจะมีไข่ ก็เลยจะลองเอามาดูว่ามันจะมีไข่ไหม ก็เนี่ยจากที่ซื้อมาประมาณหกเดือนกว่านะคะก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะเห็นคนขายเขาบอกว่าต้องใช้แยกหน่ออย่างเดียว ถ้าเป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียเนี่ย เอ่อ ดินก็มันนานแล้วก็จะมีดำๆอยู่ ที่เปิดเปิดมาก็ยังไม่มีเลยนะคะเนี่ย ไข่สงสัยจะไม่มีไข่ให้ขยายพันธุ์นะ เพราะมันเป็นตัวเมีย แกะไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็แกะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ แล้วก็จะเปลี่ยนดินให้เขา กระถางเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนดิน เพราะดินเนี่ยมันนานแล้วมันมี พวกมะพร้าวสับมันชุ่มน้ำเกินเหมือนจะเป็นขี้ตะไคร่แล้วด้วยค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ เพื่อนๆ ไหนใครบอกว่าไม่มีไข่ ก็มีไข่อยู่นะคะ ได้ไปแล้วใบหนึ่ง นี่ได้ใบที่สองแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีใบเล็กใบใหญ่ เพราะว่าตอนนั้นนะต้นมันก็ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้เอาแกะดู เพราะว่ามันยังไม่ครบหกเดือน ก็รอให้ครบจนเกินหกเดือนแล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด เดือนละ เราดูเหมือนรากเขาโผล่ข้างล่าง เราก็เลยจะเอามา เปลี่ยน เราจะมาดูด้วยว่ามีไข่หรือเปล่า ก็มีอยู่นะคะ พอมีแต่ไม่รู้ว่าจะเพาะขึ้นหรือเปล่า เราก็จะ หาไปเรื่อยๆ หาไปจนกว่าจะเจอ ก็ได้ไปแล้ว สามสี่ ใบนะคะ ความสุขของการอยู่กับต้นไม้มันดีอย่างหนึ่งก็คือแบบ เอ่อ ถ้าเราไม่มีอะไรทำเนี่ย เพลินๆมาเราก็เอาต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้มาเปลี่ยนกระถางหรือว่าเอามาหา วิธีทำให้ต้นไม้เนี่ยงาม อย่างเช่นพวก เคล็ดลับต่างๆเนี่ยสามารถเอามาทำให้ต้นไม้เรางาม ได้ แล้วก็มีหลายๆชนิดเราก็ดูเช้าขึ้นมานี่เราก็มาดู ได้ต้นไม้เราเนี่ยสดชื่นไหม มีแมลงรบกวนหรือเปล่า หรือว่าต้นนู้นแตกหน่อหรือยัง ออกกิ่ง กี่ใบ ออกกิ่งกี่กิ่งกี่ก้านอะไรเงี้ย นี่นะคะยังมีอีกใบหนึ่งใบเล็กใบน้อย เอาไปล้างน้ำแล้วก็จะเห็นชัดขึ้น รากเขาก็เดินดีอยู่นะคะ อันเนี้ย เอ่อ เราก็อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆ เราก็จะเอาน้ำ น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยผสมน้ำ แล้วก็เอามาลด ลดบ้างอะไรบ้าง ก็รากเขาจะเดินดีมากเลยค่ะ เดือนหนึ่งก็ลดประมาณสักสองครั้ง กิ่งที่มัน แห้งๆหรือว่าที่มันโทรมมากเราก็เด็ดออกเลยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนหน่อออกมาให้ แล้วกาบใบเนี้ยมันไปทับอยู่ ดูเหมือนหน่อมันจะแบบ จะโผล่แล้วแหละ เราก็จะดึงกาบมัน กิ่งใบกาบเนี่ยทิ้งออกไปบ้าง เพื่อให้เขามีหน่อ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากเดินดีมากเลย เดี๋ยวเราก็จะปลูกลงไปเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนดินให้เขากระถางก็กระถางเดิม นี่นะคะ เราก็จะให้ดูว่าเราได้ไข่กี่ใบ นับนับแล้วรวมแล้วก็ประมาณ หกใบนะคะ ใบเล็กใบใหญ่ก็ยังไม่รู้ว่าใบไหนที่ว่าจะเพาะขึ้นบ้าง ครั้งแรกเหมือนกันที่จะเอาที่เป็นไข่ออกมาเพาะนะคะ มันเป็นแบบเหมือน เป็นเหมือนหัวแห้วเลยค่ะ ใครเคยเห็นหัวแห้วมั้งคะ สมัยก่อนเนี่ย ที่เขาทำนากันป้าชอบไปขุดหัวแห้วตามกลางนาเนี่ย เหมือนกันเลย มันจะอยู่ที่ใต้ต้น แก้วสารพัดนึกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกันเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมหินภูเขาไฟขนาดกลางมานะคะ วันนี้เราจะปลูกไข่ ของต้นแก้วสารพัดนึกเนี่ย กับหินภูเขาไฟก็ มีประมาณ หก หก หกใบนะคะ เอ๊ะเขาเรียกเป็นใบหรือว่าเป็นฟองดิ ประมาณหก หกใบเนี่ย เราก็วางลงบน หินภูเขาไฟเลย เพราะจากที่เคยผ่าหัวบอนมาผ่า บอนมาเนี่ย หินภูเขาไฟเนี่ยขึ้นดีมากเลย วันนี้ก็จะ ปลูกอันนี้ หินภูเขาไฟนี่ก็ขึ้นดีอยู่นะ รากเดินดีอยู่ค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆเลย เราก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระถางเก่า เอ่อ ต้นเก่าเนี่ย เราก็เปลี่ยนดินให้เขา แล้วก็เอาดินเก่าเนี่ยใส่ไปบ้าง นี่ค่ะ ก็จะได้ ไข่เอามาเพาะ เดี๋ยวเราก็ไปปิดฝาเขียนวันที่ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ